One News ตรงไปตรงมา
กลับมาติดตามข่าวเที่ยงวันกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวซีเกมส์ค่ะเรามีรายงานพิเศษนะคะการเปิดใจของโชคทวีพรหมรัตน์ผู้ที่ฝึกสอนทีมฟุตบอลชุดซีเกมส์
ครับ
ต้องทำหน้าที่แทนโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะเพราะว่าโค้ชซิโก้นั้นติดกับทีมภารกิจชุดใหญ่ค่ะ
อืม ครับ ซึ่งโค้ชโชคนะครับเผยว่ารู้สึกกดดันเพราะว่าเป็นเหรียญทองที่คนไทยทั้งชาติหวังไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าได้เตรียมแผนการเล่นตั้งแต่รอบแรกไปจนถึงรอบชิงเลย
อืม
เพราะว่าหวังว่าประเทศไทยนั้นจะได้แชมป์เป็นสมัยที่
ค่ะ
สิบห้า นะครับ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ฟุตบอลซีเกมครั้งนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยมอบหมายภารกิจล่าแชมป์สมัยที่ สิบห้า ให้กับโชคทวีพรหมรัตน์ทำหน้าที่แทนเนื่องจากติดภารกิจทีมชาติชุดใหญ่ในศึกคัดเลือกฟุตบอลโลกวันนี้ทีมข่าว One News จะพาไปเปิดใจโชคทวีพรหมรัตน์ถึงความรู้สึกแผนการเล่นยุทธวิธีต่างๆเพื่อคว้าเหรียญทองที่คนไทยทั้งชาติหวังไว้
อย่างที่บอกนะฮะตอนแรกเราเก็บตัว เริ่มเก็บตัววันที่สิบเอ็ดนะฮะความชัดเจนก็เกิดขึ้นพี่โก้สั่งการมาว่าโชคต้องดูแลซีเกมอย่างเต็มที่นะทีนี้พอ พอว่าเต็มที่นะก็ก็ก็เข้าใจนะต้องเข้าใจพี่โก้ด้วยว่าบางครั้งทีมชาติไทยไม่ใช่ต้องอยู่ทุกชุดนะต้องไปทุกชุดมันไม่ได้นะครับเพราะนั้นมันต้องมีแม่ทัพ ตรงจุดตรงจุดนะก็รู้สึกนะฮะหนึ่งมันมันมันท้าทายไม่แน่นอนอยู่แล้วนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับซีเกม นะเราไปป้องกันแชมป์ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ เอ่อเราวางแผนไปถึงแมตช์ที่เจ็ดเลยนะเพราะอย่างที่บอกนะฮะสิบเอ็ดคนเนี่ยมันไม่มีซูเปอร์สตาร์เรายี่สิบคนไปครั้งนี้นี่คือเหมือนกับสิบเอ็ดคนทุกคน ผมว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยช่วยทีมได้เยอะในเรื่องประสบการณ์นะครับ เกมรุกที่ดีมาจากเกมรับที่เหนียวแน่นนะเพราะฉะนั้นผมจะบอกน้องๆไว้เลยไม่ใช่คุณจะไปกันหมดเลยฟืบนะฮะทิ้งหลังบ้านไว้อย่างเดียวอันนี้ไม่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 ใช่คอนเซปต์ในในในการทำทีมในครั้งนี้
ไม่มีซิโก้สไตล์ไม่มีโชคทวีสไตล์
ไม่มีไม่มีฮะเอาระบบสไตล์ครับทุกคนต้องอยู่ในระบบ นะครับหนึ่งสองเหมือนเป็นเอ่อ machine นะฮะทำงานกัน นะครับถ้ากลไกอันใดหนึ่งพังขึ้นมานะอันอันนั้นทีมจะแย่เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องต้อง rotation หรือหมุนเวียนกันได้หมดนะทดแทนตำแหน่งกันได้หมด ก็อย่างที่บอกนะครับความภาคภูมิใจที่ที่ผมอยู่กับ ฟุตบอลไทยมาสิบห้าปีนะครับเป็นนักเตะทีมชาติ ผมนอกสนามผมจะอาจเป็นเป็นนักเตะที่ขี้เล่น ในสนามเนี่ย ผมเต็มที่ทุกครั้งนะเพราะเพราะเราเหมือนเป็นตัวแทนของชาติไทยนะเพราะนั้น บอกน้องๆทุกครั้งเลยนะอย่างตอนซ้อมก็เหมือนกันนะน้องๆข้างนอกเล่นได้นะในสนามพี่ขอเวลาหนึ่งชั่วโมง นะฮะซ้อมเต็มที่ปึ้งปึ้งปึ้งจบนะเวลาแข่งขันนะฮะคุณทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ในสนาม ก็ต้องบอกน้องๆว่าทุกคนฮะว่าจงภูมิใจที่ทำชื่อเสียงให้ตัวเองและเกียรติเกียรติภูมิของของของครอบครัวอะไรด้วยครับลงไปทุกเกมเนี่ยเอา perform ของตัวเองขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะก็อยากฝากแฟนบอลนะฮะช่วยเชียร์ส่งกำลังใจไปเชียร์ที่สิงคโปร์ด้วยนะพวกผมจะทำหน้าที่นะฮะรวมทั้งนักฟุตบอลนะฮะจะทำหน้าที่เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติให้ดีที่สุดนะเพื่อนำชัยชนะกลับสู่ประเทศไทยของเราครับ
และนี่คือคำยืนยันของโชคทวีพรหมรัตน์ผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลชุดซีเกม ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ไทยจะประเดิมสนามนัดแรกพบกับทีมชาติลาวร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ช้างศึกไทยคว้าเหรียญทองซีเกมสมัยที่ สิบห้า วันพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องราวของชนานันท์ป้อมบุปผากับพินโยอินวินิตสองศูนย์หน้าที่จะลงล่าตะข่ายคู่แข่งในซีเกมครั้งนี้ เรวัฒน์แสนเพชรรายงาน
One News ตรงไปตรงมา